สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง <laughs> ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามนะครับ ได้ฤกษ์ได้ยามล้างรถแล้วพี่น้อง หลังจากที่เอาไปจำพรรษาอยู่หนองบัวลำภูก็โดนเติบนะครับ แล้วงานก็บ่ทันได้เอารถมา กำลังเอามาก็คือจั่งเห็นแหละครับเนาะ เอามาก็มาฮอดมื้อเช้านะครับ ถึงเช้าเลยพี่น้อง ผมขี่มาก็มันมาเร็วไม่ได้เนาะ นี่คือจั่งเห็นแหละครับ นิสสัน เฮาลากเทรลเลอร์ ถ้ารถเปล่าๆ นี่ ก็ใช้เวลาวิ่งไปหนองบัวลำภูประมาณ 5 ชั่วโมงครับ 5 ถึง 6 ชั่วโมงอาตีไปเลยนะครับ เพราะว่ารถเฮามันแล่นไวบ่ได้นะครับ ผมขับไปประมาณ 60 70 80 นะครับ กับเจ้าตั้มตอนไปนะครับ รถเปล่านะครับ แต่ว่าตอนลากกลับมานี่มันวิ่งได้แค่ 40 50 นะครับ 50 น้อยๆ อยู่ประมาณ 50 อ่ะ เฉลี่ยไปเลยครับ วิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่ารถมัน เราลากไอ้ตัวนี้ด้วยเนาะ ลากรถเกี่ยวมานะครับ เฮาก็เผื่อยางเทรลเลอร์ ยาง เผื่อลูกปืนเทรลเลอร์แตกเติกแน่ เฮาก็เผื่อมีหยังขึ้นมามันสิเอาบ่อยู่นะครับ เพราะว่ารถมันหนักแล้วมันสิดันนะครับ ก็เลยใช้เวลาออกจากพุ้นประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ออกจากบ้านเสี่ยโบ๊ทประมาณ 2 ทุ่ม มาถึงนี่ประมาณ ผมมาฮอดแถวๆ อย่างวะ หนองสองห้องนะครับ หนองสองห้องก่อนที่สุดเขตขอนแก่น ก่อนที่จะเข้าพุทไธสงหนองบัว บุรีรัมย์นะครับ ผมก็เลยจอดนอนครับ คือบ่ไหวนะครับ เพราะว่าผมออกมาจากนู่น 2 ทุ่ม ผมมาถึงนี่ประมาณตี 2 นะครับ ผมก็เลยจอดนอนนะครับเนาะ จอดนอนข้างทางนะครับ กับพวกพี่ๆ รถพ่วงเขานะครับ ก็เลยตื่นขึ้นมาอีกตี 5 พี่น้อง ตี 5 ก็เลยลากรถมาต่อ โอ้ว อู้ พนักงานลากรถ มา มาเลย มาเลย ลากรถเลย อู้ กินน้ำมา อันนี้ก็รถเพิ่นอยู่ในซอยนี่ครับ เบิดน้ำมันเลยมาจอด ก็กินข้าวแล้วนะ โอ้ อดแก้บ่ได้แล้วซั่น เดี๋ยว อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย กะไว้ข้าวย่อยจักหน่อยก่อนวะ
เอาสายนี่ลงไปกับประปาเลย
กะบ่ กะสิเอาสายหนึ่งประปา เฮาก็ล้างซอยกัน มันจะได้สองสายนะ เออ เพราะว่าสายนี้สายยางประปาครับ ผมเติมกะละมังแล้วก็เอาปั๊มดูด ดูดจากในกะละมัง ให้เครื่องมาดูดเอานะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งเฮาก็สิได้ล้างกันซอยกันสองหัว เฮาสิบ่ต้องถ่ากันหัวเดียวนะครับ <laughs> ผมแล่นมาฮอด ออกจากพุ้น ออกจากหม่องจอดนอนนะครับ ออกมาตี 5 นะครับ ตี 5 ครึ่ง ผมฮอดบ้านประมาณ 8 โมงกว่าๆ นะครับ 8 โมงกว่าๆ ก็ส่ำขี่รถเกือบสอดแจ้งก็ว่าได้ ถ้าบ่ได้จอดพักก็สิมาถึงนี่ประมาณสัก ประมาณสัก ตี 4นะครับ ออกจากนู่น2 ทุ่มจะถึงบ้านมาตี 4นะครับ เพราะว่ามาเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วมื้อนี้ ได้ฤกษ์ได้ยาม ล้างพี่น้อง นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับ ถอดออกให้เบิดนะครับ แล้วก็ก่อนที่เกี่ยวข้าวปีหน้าเฮาก็ โมดิฟายใหม่คือเก่านะครับ ถอดเลยครับ พัดลม ฝาปิดนะครับ กรอบต่างๆนะครับนี่ สี่รอบ ฝาปิดสกรู พลาสติกฮะ เครื่องล่างนะ บ้านนาหลวงดิ
คลัง
ของนาหลวงไหม
เออ คลังจะนับเด้อหนู
<laughs> คลังจะนับเลยบ่
เมื่อนี้ว่ายังกูเลยเด้อ ตั้งกล้องฉีดยาหนู
จ้อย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 นี่บ่ เอาให้ไกล เอาให้ไกล
ไปไกลนั่นแหละ
อู้ ข่อยบ่ได้เก็บไว้ให้เนาะ เอาเทถิ่ม เทถิ่มเลยเหรอ ซ้ำเร็ว แกะออกนะครับ ท้ายนะครับ ถอดออก นี่ ถอด ถอด ถอดนะครับ ถอดตัวนี้ พอถอดได้แล้วก็ถอดนะครับ เอาไว้ ทุกปีเขาจะเลือกประมาณนี้แหละครับ ล้างนะครับ ว่าปีหน้าเขาก็จะได้เฮ็ดใหม่นะครับ ปีหน้าจะได้โมดิฟายใหม่เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ ปีหน้าก็เฮ็ดบิวใหม่คือเก่ากับก่อนลงคือเก่านั่นล่ะ ก็สำหรับเกียร์ลูกใหม่นะครับ ที่หลายๆคนถามนะครับว่าเป็นจังไดเนี่ย ใช้ดีบ่ครับ แจ่มแมวเลยครับ โบ๊ะบ๊ะเลยพี่น้อง แจ๋วเลย ผมตัดโซ่คอครับ ผมตัดโซ่คอที่บ้านแล้ว เราเอาบันไดออกขั้นหนึ่ง บัดไปฮอดหนองบัวลำภูพี่น้อง เอาโซ่ใหม่มาใส่ ผัด มันต้องใส่บันได บันไดผัดบ่ได้เอาไป เลยบ่ได้ใส่สักอันหนึ่ง ขนาดว่าผมเปลี่ยนโซ่คอใหม่ ไอ้สเตอร์ใหม่นะครับ เบิ่งคือจังเอียงบ่ เพราะว่ามันกินลูกนี่ครับนี่ มันกินจนเป็นร่อง พอเป็นร่องเสร็จไอ้ไส้กลางมันหลุดออกพี่น้อง มันเลยทางนี้มันต่ำกว่านะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะจัดลูกเลสเลยนะครับ ปีหน้าจัดให้แจ่มๆเลย ปีหน้าบอกเลยว่าเงียบกริบสงัดกริบ เอาเดี๋ยวสิให้พนักงานสองนอนี่ล้างท่าครับ เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวให้เจ้าตั้มฉีดชโลมนะครับ ชโลม ไล่ฝุ่นไล่หยังคาวๆออกหยาบๆก่อนนะครับ โอ้ มาฮอดโบ๊ะบะเลยว่ะ โอ้ แน่นอน สงสัยนี่อยากกินหยังเนาะมีเนาะ ย่างหยังเมา <laughs> ใส่ย่างเมา ก็เดี๋ยวจะให้ฉีดล้าง ลื้อออกปุ๊บเป่าฝุ่นออกแล้วนะครับลื้อออกเป่าฝุ่นเรียบร้อยนะครับ เป่าฝุ่นไปยังออกแล้วก็เอาน้ำฉีดล้าง งานหยาบก่อน ล้างพวกฝุ่นตะกอนชิ้นใหญ่ออกให้มันสะอาด รอบต่อไปเฮาก็สิได้ ใช้ผ้ากับแฟบน้ำยาทำความสะอาดล้างนะครับ ก็จะเอาให้จบวันเดียวเลยพอดีหน้าเพิ่นมาซอยน้ำนะครับหน้าซอยกับเจ้าต่ำกับผมอีก3คนนะครับต้องเสร็จภายในวันนี้นะครับ แล้วมื้อนี้ยังไงก็ต้องแล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องแล้วนะครับเดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่า เราจะล้างประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ได้พนักงานมาซอยล้างอีกหนึ่งคน ได้ทำซี่รอบใหม่ปีหน้านะครับพวกเนี่ยพวกผาตู้ไปยังไงต้องเฮ็ดใหม่ครับ ท้องสกรูอะไรต้องโมดิฟายใหม่มันบ่ค่อยถึกตำราปานใดครับ ขี่รถซ้ำสอดแจ้งนะครับ นิสสันเฮาสุดจัดประหลัดบอกเลย เจ้าว่าเล่นไปเล่นมาหนองบัวลำภูนี่จวดจัดเลย นี่ของที่เราถอดออกนะครับกรอบเกือบนี้เราก็ถอดออกนะครับ ตรงไหนพอถอดเราก็ถอดออก ตัวไหนไม่พอถอดเราก็ไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่าลางคนเพิ่นก็บ่ได้ล้างดีคือเฮาเด้ ลางคนมันก็ล้างแต่ข้างนอกนะครับแต่ว่าเฮานี่ ฝาใต้สกรู1สกรู2ช่องทำความสะอาดเราสิถอดออกให้เปิดออกให้เบิดเลยครับช่องเล็กช่องน้อยเราถอดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ครับฝาปิดช่องทำความสะอาดนะครับเราก็สิถอดออกนะครับ นี่ถอดออกนะครับ ถอดออก ฉีดเม็ดเขาเม็ดหยังออกก็ เอาให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะสะอาดได้นะครับเดี๋ยวอันนี้คือล้างงานหยาบคร่าวๆนะครับฉีดออกสักพักก่อนแล้วเข้าก็จะไล่จากข้างบนเลยทีนี้ ผู้หนึ่งฉีดล้างทั้งผู้หนึ่งฉีด การช่วงล้างไปนะครับ แม้แต่กระทั่งทะเลเราก็จะต้องล้างนะครับ ฉีดน้ำออกหน่อยครับ สูตรซิ่ง ก็ที่ค่อยๆล้างไปนะครับเอาให้เรียบร้อยเอาให้เลี่ยมไปเลย บางคนบอกว่าไม่ต้องล้างดีนะครับแต่ว่าเพราะว่าปีหน้าก็ต้องเกี่ยวคือเก่าแต่ว่าเฮาบ่ได้หรอกครับ ล้างดีหน่อยพยายามเฮา สิมามั่ง เช็คปีหน้ามันก็สะอาดสะอ้านนะครับเฮ็ดง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ ล้างหยาบๆออกดูก่อนนะครับล้างหยาบๆดูก่อน เอาอีกเครื่องนึงบ่นะครับ เดี๋ยวไปเอาของหลวงมาอีกตัวนึงก็ได้ เพิ่นอยู่บ้านบ่วะ
บ่อยู่กับโทรหาเอา
บ่อยู่ก็ลักเอาเลยก็ได้ตัวเนาะ
ปลูกมันหมดเราไม่ปลูกมัน
ปลูกมันหน้าใดวะ หน้าข้าวเหนียว
เหนียว
เองปลูกมันไหลดีวะ ประมาณนี้ครับ มาฮอดเราก็ต้องล้างนะครับ นะครับ เอ้ย นะครับ
ตั้มมันไปล้างจากกระเทิงลงมาตั้ม
ครับ เดี๋ยวจะไปซื้อแฟบมาให้อีกห่อหนึ่ง ครับ ของเอกเพิ่นล้างยัง
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเบิดล่ะ
ล้างมือเดียว ผู้เดียว
สองคันนะล้างมือเดียว
ล้างมือละคัน
โอ้ ล้างมือละคัน ว่าแต่สองคันล้างผู้เดียวแล้ว โอ้ สุดท้ายของหมู่บ้านเลยเด้เฮานี่ <laughs> ล้างสุดท้ายหมู่เลยฮะ บ่ได้ว่าเกี่ยวสุดท้ายหมู่ได้เกี่ยวจอดแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเอาหมดละ แต่ว่าเอามาล้างทีหลังหมู่นะ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาซื้ออันเนี่ยมาล้างรถดีกว่าครับ เดี๋ยวซื้อผงซักฟอกอะไรมา จะได้ทำความสะอาดแจ่มๆ จักหน่อยนะครับ ก็โอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ขอล้างรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับผม อ่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ